สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
วันนี้เราพามาดูอะไร
นี่มะม่วงค่ะ เขียวสามรส
ใช่มะม่วงเขียวสามรสนะคะนี่ลูกใหญ่เลยดกมากเลยนะคะนี่ เขาเป็นยังไงแม่พันธุ์เนี้ย
เป็นมะม่วงทวาย
ใช่เป็นมะม่วงทวายนะคะสามารถออกได้ตลอดทั้งปีค่ะ แล้วก็ เขาจะแบบสามรสเนอะกินได้ทั้งแบบ อ่อนนะคะ อ่อนก็จะเปรี้ยวๆนะ แล้วก็แก่เขาจะมันค่ะ ซึ่งเขาจะนิยมกินกันมากเลยในตอนแก่ เขาจะแบบสักประมาณ 80% นะเขาจะแบบ มันอร่อยค่ะ แล้วเขาก็จะสีแบบเหลืองสวยมาก
เหลืองกินกับน้ำปลาหวานก็อร่อยนะ
ใช่ แล้วต้นสุกเขาก็จะหวานเหมือนกันนะใช่
ใช่
กินได้ค่ะ
หวานมัน
อร่อย แล้วก็จะมาชิมกันค่ะ นี่
ค่ะสดจากต้นเดี๋ยวมาเฉือนให้ดู
ใช่ ลูกนี้ก็จะประมาณ 70% นะคะ แล้วก็จะมาดูว่ารสชาติเขาจะประมาณไหนนะ
นี่เหลือง
ก็จะประมาณ 70% เขาจะยังไม่สุก
มีกลิ่ นแบบ หอมเปรี้ยวๆมันๆ อ่ะชิมหยิบ
นี่ค่ะ มาชิมกัน
น้ำปลาหวานไหม แต่สีสวยมาก
อันนี้เขาจะแบบกรอบนะคะ กัดไปคือเนื้อสัมผัสเขาคือกรอบค่ะ แล้วเขาก็จะแบบ มีความมันเนาะ มันจะเด่นมากเลย แล้วก็จะมีแบบอมเปรี้ยวๆนิดนึงนะ เพราะว่าเขาแบบ ยังไม่นั่นจัดมาก อันนี้นะคะ ใครที่ชอบกินกับน้ำปลาหวานนี่ประมาณนี้กำลังเหมาะเลย เขาจะมีความมันแล้วก็ความเปรี้ยวนะ ถ้าใครอยากกินที่แบบมันแล้วก็แบบมีความหวานหน่อยก็ รอสักวัน 80% นิดนึง ใช่ เขาจะอร่อย
ใช่ สีก็จะเหลืองกว่านี้
ค่ะนี้นะคะมะม่วงเขียวสามรสของเรานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นทวายนะคะ สามารถทยอยออกได้เรื่อยๆค่ะ ออกนอกฤดูได้นะ ก็จะได้กินกันแบบตลอดทั้งปีเลย
ใช่
ใช่
ง่ายดูแลง่ายด้วย
แล้วค่ะ ใช่ เขาจะแบบดก แล้วก็แบบปลูกง่ายนะคะ ดูแลง่ายค่ะ ประมาณปีหนึ่งนะก็ติดผลละ ได้กินกันละ
ใช่
ใช่
ดูต้นไม่ใหญ่มากเลย
แล้วเขาแบบกินได้หลายรสด้วย อันนี้คุ้มเลย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาได้ค่ะที่สวนเสกสรรพันไม้ของเราค่ะ หรือว่าตามไปที่เพจ Facebook หรือเบอร์ตรงหน้าจอได้เลยค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยค่ะ ช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้อง มีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
ไปดูคลิปอื่นกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ค่ะแล้วก็นี่นะคะเป็นต้นกิ่งพันธุ์ของเราเนะมะม่วงเขียวสามรสค่ะ ต้นสวยมากรากเยอะด้วย อันนี้เป็นต้นที่แบบแข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะสูงประมาณเมตรหนึ่งเนอะ ใช่แข็งแรงพร้อมปลูกเลยค่ะเอาไปสามารถเอาลงดินได้เลย